โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา นี่กัดลูกปลานะฮะหัวเกาะหัวเกาะ หัวเกาะเลยหัวเกาะเลย นั่นแหละสวย มาเลย โอ้โห เออเออ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะวันนี้จะมาตามล่า ปลาช่อนโดยตรงเลยนะฮะวันนี้ เราจะมาดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะฮะมาเจอน้ำแห้งแล้วนะฮะ ที่รู้น้ำแห้งแน่ๆ โอ้โหเดี๋ยวเขาไปตามดูนี่นะฮะลักษณะหมายแล้วนะฮะ อืม นี่นะฮะ นี่นี่ นี่นะฮะ หมายยังสวยนะเดี๋ยวมา มาเซิร์งกันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเซิร์งกันให้ข้อมือหลุดไปเลย ไปตามดูนะครับ มาครับผมโซ เซิร์งกันเลยมา มาเซิร์งกันเลยครับ มาเซิร์งกับเจ้ากบยางนิวตรอน อะไร มีตัวเล็กกัดแล้วนะตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อย มีตัวเล็กกัดกระชากเลย โอ้โห โอ้โห ลื่นหัวทิ่มพอดี ขมำกรุ๊ปอะไรยุ่งเลย โหเจอพิกัดเจอพิกัด นี่นะเมื่อกี้ขึ้นตรงนี้เลยนะ กัดลูกปลาบับเลยอะ โอ้โห อื้อหือ แม่ มันส่งไม่ได้นะฮะมันเสี่ยงวัด อื้อหือ มันส่งไม่ได้นะฮะเสี่ยงวัด เพราะว่ามัน บัวนะฮะ โอ้โหเชี่ยกัดสองทีติด มันส่งไม่ได้นะฮะ ถ้าส่งไปนี่คือเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นบัวเนี่ย สองทีติดเลยอ่ะ โอ้โห บับกับให้เลยอ่ะ ตัวดีด้วย อือหือ กัดเอามันไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โห กัดผมสองทีเลยเอาไม่ได้นะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ นี่หยุดให้มันหยุดให้มัน หยุดให้มัน มาโซ่แบบนี้ก็สวยสิครับ นี่นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ดินเก่งจริงนะฮะ เหยื่อมันเข้าปากไม่เต็มนะฮะ อย่างดียังได้ตัวมานะเนี่ย เช้าเช้านะฮะไป อ้วนๆอยู่สองขีดสามขีดได้นะฮะ ไปใส่สโวกตีต่อครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ก็ได้มาจากไอ้เจ้านิวตอนตัวเก่งนะฮะตัวเดียวนะฮะใช้เข้าไป ใช้จนกว่ามันจะเน่านะฮะ ใช้จนกว่ามันจะไม่ไหวฮะ อืมได้ตัวแล้วครับ มา โอ้ยมันกัดในไอ้นี่เลยนะฮะ กัดในสาลายนะฮะ เมื่อกี้เห็นมันจุบจับอยู่นะฮะ จุบจับจุบจับขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห จับไม่ทัน แม่ง โอ้โหน่าเสียดายตัวดีกว่าตัวเมื่อกี้ โอ้ มันกัดในสาลายนะฮะเนี่ย เมื่อกี้มันกัดลักษณะเนี่ยฮะ เนี่ยเหยื่อเนี่ยสายเนี่ยมันกัดแล้วมันม้วน เมื่อกี้ผมแกะแบบนี้ทีนะเนี่ย เนี่ยมันกัดเนี่ยสายเข้าไปอยู่อย่างนี้ทุกทีเลย พลาดโอกาสไปฮะตัวดีด้วยมันพุ่งเข้าไปในหญ้าอุตส่าห์รีบยกเลย <laughs> เฮ้ย พลาดเลย หาใหม่ครับผม เปลี่ยนเหลี่ยมมาฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้รู้สึกว่า ปลาจะขึ้นกัดลูกปลาเยอะนะฮะ แต่ลองยิงแนวนี้ดูนะฮะ มีตัวกัดนะฮะ โอ้โห ขึ้นปากบ่อขนาดนี้ กัดไม่โดนได้ไงวะ โอ้ โห อะไรครับเนี่ย ขึ้นปากบ่อกัดไม่โดนนะฮะ ลองใหม่นะฮะ โอ้โห โดดบุ๋งเลยนะ โอ้โห ใส่จะไอตัวเมื่อกี้แน่เลยนะ แม่งไป นู่นนะตรงที่ผมตีไปลงนะ มีตัว ลูก โอ้โห โอ้โห พุ่งมานี่เลย พุ่ง พุ่งมานี่เลยตัวลอยมาเลย โอ้โห พุ่งตัวลอย กระเด็น พุ่งตามเหยื่อมาเลยนะฮะ นี่ผม มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ไปไล่ๆแล้วใหญ่ขึ้นมานิด ชื่นใจนะได้สองแต้มแล้วตามตูดนะนิวนะนะนิวได้สองสามแต้มแล้วมั้งผมก็ได้สองแต้มแล้วหลังจากที่หลุดไปตัวนะฮะกิ้งลงเนินนะ แล้วก็วัดว่าวไปหลายตัวเหมือนกันนะฮะ ไปตามดูต่อนะฮะนี่ฮะ มาจั่วฝั่งนี้นะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงครับ โอ้หลุด เห็นตัวนะวิ่ง เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห วิ่งตูดมาเลยนะ เนี่ยฮะมันส่งไม่ได้นะ มันส่งได้แต่มันก็เสี่ยงอะ ไม่ใช่ส่งไม่ได้นะฮะแต่สาหร่ายทั้งนั้นอะบัวทั้งนั้น โอ้โห เฮ้ยไม่งั้นได้สามสี่ตัวแล้วเนี่ย โหวิ่งจูดมาเลยนะฮะงับมับเลยอะ ค่อยเข้าไปซวกหน้ามัน อืม ป่าไร่เหรอ โอ้โหอะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยซะแล้วมั้ง โอ้โห ดูว่าป่าวะ กอไผ่กระจายเลยนะฮะ เล่นท้ายเกาะอีกสักทีนะฮะ อือหืออืออือตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม ตัวใหญ่นะฮะ โอ้โห บึ้มบั้มกันมาเลย มาทางนี้อย่าเข้าไปในสาลาย อย่าเข้าสาลาย โอ้โห งัดไว้ งัดไว้ โอ้โหสาลายมาเป็นพวงเลย โอ้โห มา โอ้บัวอีก โอ้โห ปะหือ ชิเป่งนะ โอ้โห นี่นะ โอ้โห อืม สุดยอดนะฮะ มานี่เลยโอ้โห โทฟี่นะฮะ ฮ่า โอ้โห นี่นะฮะโอ้โหโลกว่าแน่นอนนะฮะ โทฟี่เลย tail walk ละม้วนเลยค่ะ <laughs> คัน tail walk ละม้วนเลยนะฮะ เฮ้ย ชื่นใจเลยตัวนี้มา เต็มกราฟนะฮะ นี่ครับ ดูเจ้ากบนิวตันนะฮะเข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> บอบอเลยนะฮะโอ้ยอ้วนตับ โทฟี่วันนี้เลยนะฮะ เต็มกราฟ นี่ฮะโอ้ยยังใหญ่อะ เดี๋ยวปลดเหยื่อนะฮะ เสริงได้สะใจมาก เสียวหลุดเลยอะ มันสาหร่ายกับบัวมันเยอะนะฮะ ดูดิ มือผมเข้าไปได้อะ <laughs> ใหญ่ปะล่ะดูดิ มือผมเข้า <laughs> ใหญ่จริงตัวนี้โอ้โหดูท้องนะฮะนี่ ท้องยังย้อยอ่ะ สุดยอด ไปตามดูต่อครับ ไปต่อครับ หาตัวต่อไป เฮ้ยเมื่อกี้นะฮะก็ได้เจ้าเบิ้มมานะฮะโอ้โห เล่นจะผมเสริงแบบ กลัวหลุดเลยนะฮะ สุดยอดครับ เสริงซะ ใจใจหายใจคว่ำนะฮะโอ้โห ช็อกเป็นรอยบานเลย เดี๋ยวเดี๋ยววัดหมูวัดหมาตรงนี้สักหน่อยเดี๋ยวไปต่อช็อกใหม่ครับ ช็อกเละเลยนะฮะ นี่กัดลูกปลานะฮะหัวเกาะหัวเกาะ หัวเกาะเลยหัวเกาะเลย นั่นแหละสวย มาเลย โอ้โห หัวเกาะบอกแล้วครับหัวเกาะ หัวเกาะ หัวเกาะนะฮะอืม มาเลยหัวเกาะ มาบึ้มขึ้นมาก่อน เดี๋ยวหลุดอีก ดูนะฮะ แหม มินมินอีกแล้วนะ มินมินอีกแล้ว หัวเกาะนะฮะ <laughs> ได้เรื่องเลยนะครับผม นี่นะฮะเห็นฟองฟอดอยู่หัวเกาะนะฮะ โอ้โอ้โอ้ ฟองฟอดอยู่หัวเกาะนะฮะ นี่นะฮะมันก็ต้องเสร็จแล้วนะฮะถ้ามันทำให้เราเห็นอย่างนี้นะฮะ ทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้นะฮะ พอหัวเกาะปุ๊บโดนเลย <laughs> ตัวที่สี่มานะฮะ วันนี้รวยเลยนะครับผม ไป เฟี้ยวๆเลยนะฮะ ไปครับใส่สโวกตีต่อ เดี๋ยวเดินกลับไปตี ที่เดิมนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีกัดตัวเดียวเองนะฮะ ไม่ได้เรื่อง ไปตีฝั่งเดิมดีกว่านะฮะ พอมีตัวให้ได้ลุ้นบ้างนะฮะ เพราะว่า ฝั่งเนี้ย มันมีกัดนะฮะแต่ว่าแบบกัดลูกปลาแต่มันไม่กัดเหยื่อเรานะฮะ แล้วก็มีที่กัดเหยื่อเลยเมื่อกี้เนี่ย ทีเดียว เดี๋ยวไปลุ้นหม่องเดิมดีกว่า ไปเสิร์งที่เดิมนะฮะ เผื่อได้ลุ้นกว่าโอเคครับผมตามดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่กัดนะฮะ อือหือ เจอพิกัดมาแล้วนะฮะตามปูดมาเลย แต่ไม่กัดอือหือ โอ้โหหลุด เฮ้ย บัวนี่จริงๆเลยวะ ดูนะฮะวัดบัวมาเนี่ย เนี่ยมันส่งไม่ได้นะฮะ ส่งปุ๊บมันเข้าบัวทันที เออ ได้บัวมาแทนนะ ฮะ นะ อืมลมแรง <laughs> โอ้โหปลานิลจริงว่ะ เออเออนี่ไงมาสิมาสิ มาน่าจะได้อยู่แหละ เต็มคำมาเนี่ยบอกแล้วมันโถแบบเนี้ยมันต้องได้ตัวดิวะ โอ้โห เฮ้ยเนี่ยบอกแล้วว่าตีไปเนี่ยเนี่ยมันต้องได้แบบเนี้ย ดูดิ ใช้ได้อยู่นะ เออรวมรวมครึ่งโลเลยเนี่ย เนี่ยแหละหวดไปแบบนั้นน่ะ พี่บอกแล้วไหม มาครับวันนี้ก็พักแล้ว สิบเอ็ดโมงกว่านะหิวเห็นมาโซโล่ก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก นี่ ของน้านิวเขาว่า อะไรก็ไม่รู้ หมู ของน้านิวเขาหมูนะฮะเส้นเล็กหมู ไป ทางทางกันนะ อร่อยอร่อยครับไปกินก่อนเพิ่มพลัง เดี๋ยวไม่รู้จะไปต่อหรือว่าจะกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวหาหมายดูก่อน มามัมมัม เสริงอีกสักหน่อยนะฮะ หลังจากกินข้าวมา มาเสริงอีกสักนิดนึงฮะเพื่อได้ แหมลมๆนี่น่านอนนะป่าเนี่ย โอเคครับผม วันนี้ก็จบทริปนะฮะ ปลารวมห้าแต้มนะฮะ กับหลุดไปอีก นับไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง หมายมันส่งไม่ได้นะฮะ เราก็เลยต้องโชว์อ่อนไป <laughs> โชว์เบื่อไปหลายตัว นี่ครับผม ปลารวมปลารวม นี่ มีบอสคุมนะวันนี้ บอสใช้ได้เลยแหละ นี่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  บอสเป้งๆนะฮะ ปลารวมห้าแต้มนะฮะ ส่วนอาจารย์นิวเขาก็โก้หรูอยู่นะฮะ มาไกลก็ได้ตัวเยอะอยู่ สี่ตัวได้มั้ง ตัวก็ไซส์กำลังกิน เขาจะเอาไปขายหาค่าน้ำมันเขาบอก เดี๋ยวเอาไปให้ตังค์มาให้เมียดูอะไรเงี้ย กลัวเมียว่าอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคครับผม ก็ลากันไปก่อนนะฮะ ไว้เจอใหม่ทริปหน้าครับผม